บล็อกแบตตัวนี้นะครับจะเป็น brushless แล้วก็เป็นรุ่นงานหนัก industrial นะครับรุ่นงานหนักจะต้องมีคำนี้เขียนนะครับไม่ว่าสินค้าชิ้นไหนนะครับต้องมีเขียนคำว่า industrial นะครับจะรู้ว่าเป็นรุ่นงานหนักนะครับผม นี่นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวธรรมดานะครับอันนี้คือตัวธรรมดามันจะไม่มี industrial นะครับตัวนี้ก็จะเทียบเคียงกับตัวสเปคในตลาดทั่วไปได้นะครับส่วนมากที่เขาขายกันก็จะเป็นตัวสเปคนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าที่ซื้อในชุดใหญ่นะครับก็จะได้ตัวท็อปไปเลยครับก็คือสเปคก็จะอยู่ประมาณ500นิวตันเมตรนะครับผมสามารถขันบล็อกลมออกได้แน่นอนครับผมแล้วก็ของเราสเปคตรงนะเราไม่ได้เขียนเวอร์นะครับก็เดี๋ยวดูรอบเครื่องกันนะฮะนี่นะครับก็มียางกันลื่นให้นะครับปรับซ้ายขวาได้นะครับผมอันนี้ก็จะเขียน brushless นะครับผมทั้งสองที่นี้นะฮะเป็นมอเตอร์ brushless ก็คือมอเตอร์มันจะสั้นๆนะครับก็คือจะไม่มีแปรงถ่านมันก็จะไม่ยื่นออกมาครับ ประกายไฟก็ไม่มีนะครับมีไฟ LED ส่องสว่างนะครับแล้วก็สามารถปรับระบบได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เช็คไฟแบตเตอรี่ได้นะครับผมอันนี้แบตใกล้หมดแล้วนะครับก็สเปคตัวเครื่องนะครับก็ใช้แบต20 โวลต์นะครับผมรอบเครื่องก็จะอยู่ที่ 1,200 รอบ 1,800 รอบแล้วก็ 2,200 รอบนะครับอันนี้ก็จะเป็น serial number นะครับใครที่ซื้อกับผมเดี๋ยวผมลงทะเบียนรับประกัน serial number ให้นะฮะ
เดี๋ยวมารีวิวการใช้งานจริงนะครับของบล็อกลมที่แถมในชุดนะครับ ที่แถมในชุดจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กกว่านะครับตัวนี้จะอยู่300นิวตันเมตรแต่ในชุดจะอยู่500นิวตันเมตรนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นในตลาดก็จะสเปคเทียบเคียงตัวนี้นะฮะ แต่ของเรานะครับ ของเราจะเป็นรุ่นงานหนักนะครับมีเขียนว่า Industrial นี่ครับถ้าเป็นตัวถูกจะไม่มีเขียนนะครับ ตัวนี้จะอยู่300นิวตันเมตรก็จริงๆก็ถือว่าถอดออกหมดอยู่ แต่ในชุดเราให้ตัวท็อปไปเลยครับ เดี๋ยวช่างถอยดูครับ นี่นะครับสบายๆ